มาก่อน ไอ้เหี้ยหลามตัวแรก
ตายซะยากิ
เหี้ยดีตัว ไอ้เหี้ยโง่บัง
ปั้นเลย เข้าดิเข้าต่อดิ
เดี๋ยวผมปั้นให้แป๊บนึง
ไปสัตว์
น้ำมันหมดดีอ่ะ
ตายรถถัง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนอกจากมึงตีไก่แล้วไม่มีเหี้ยอะไร
แข็งนี่ช่วยด้วยแข็ง
กำลังวิ่งไปเฮียโดนตายห่าเลย
เนี่ยลักษณะไปให้มันตีแข็งอ่ะ
โดนอะไรตายวะนี่
โอ้โหเหี้ยถอนท้อง
สวยป้อม
ทวนเอ๋อ
พีชีพ
สวยป้อมพี่ตูนอีกทีนึงพี่ตูน
เอาดิเอาดิเร็ว
มังกรให้อยู่มังกรให้อยู่
เร็วเร็วไปเออหมดหมด
แล้วกูแก้พี่ตูนไป
แก้แล้วแก้แล้ว
โถมดิ
เลยอย่าทิ้งไว้เยอะที่เหลือเข้าไปเลย เพราะมันไม่เล่นตรงกลางเลย
ยามช่วยอยู่
ในบ้านมันเยอะ
ช่วยผมด้วย
โอ้เดี๋ยวนี้อีโมเป็นหวักกนก
เออ เออ
สวยเอา
ธรรมดา เขาก็ต้องมีการพัฒนาดิ
ตั้งแต่เป็นเด็กเรือไข่ไอ้แปลงเริ่มกดอีโม
หมอจุ่ม
ไม่ต้องรีบเกิดหมออะ
ไอ้เฮียยิงหมอไม่โดน
ไหลพ่าย
หมายสืบพันธุ์ไม่ทันกูหรอก
ยากิอยู่บันได
เหี้ยติด12แล้วก็จะติดปรสิตต่อ เบื่อใช่ไหมติดปีเกิน บางวิ่งไปดิแกอยู่
เออเกิดหมอกันเก่งด้วยนะ
ไอ้ยอดหน้าไอ้สัตว์
บัตรโดน
เตะหนึ่ง
เปลือง
ตี24,000หมัดยังตายมากดดาวนี่มัน
เตะสอง
ไปดิ
เตะสามอ่ะเหี้ยเอ้ยแม่งสวนก่อน
ยากิเข้าหลังนะบ้านอ่ะเอาส่งมันกลับบ้านละ ส่งมันกลับบอละ
พี่น้องเอาเฮ้ยดีเอาไปไป
มาดิปกปกยืน
ทำไหม
กับพี่อะปกมาดิไอ้เหี้ยมึงวิ่งหนีไปไหนล่ะไอ้บอมไอ้เย็ดแม่มาดิกอด
เตะหนึ่ง เตะสอง
เอื้อรอด
กูแทงไอ้สัตว์ยากี
ทรงพลัง
ไอ้เหี้ย
เตะสอง
มาดิไอ้สัตว์ไอ้ มะเฟืองมะไฟไอ้หน้าหี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค้นอะไรผมปะเนี่ย
เหี้ยกูเล่นธนู นักไอ้สัตว์
เหมือนมีนัยยะนะ
อันนั้น Maakham เขาบอกมะเฟืองมะไฟคนละมะกัน
ตาย 55
อ๋อ
ตายสารพุทธ
มาดิไอ้เหี้ย
ไปทีนึง
เฮ้ยอย่าเล่นกันเงียบดิว่า
บอกมึงบอก
เฮ้ยแดงหมดแดงหมดพีท
ไอ้เหี้ยเบื่อว่ะ
หมอเกิดออโต้นะ
แป๊บนึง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 เคลียร์ก่อน
หมอเราอยู่แล้วไอ้หมอไอ้เกมนี่หว่า
ไอ้
มาดิสวยมาก
แข่งได้แล้วแข่งดิ
เออมาดิไอ้สัตว์ไอ้บอมมามึงมามึงมามึงมาไอ้บอมไอ้บอมไอ้เหี้ยแม่
ลูกแล้วตัว
ช่วยดิ
ไอ้สัตว์ สั่งของกูแล้ว
บ้านว่างเกิดทำแดงได้เลย
สั่งของกูแล้วกูเจอไอ้หน้าสัตว์
ขอหมอทำแดงหน่อยครับ
แกละพีท
มาดิเหี้ย
อ่ะ
เอาใครแก้วะ
บิด
เออ
กูเลยไอ้สัตว์กูแทงไส้ไหลเลยอะ
นาฟ้าไล่แทงหมอ
เอาไอ้เหี้ยหลามอื้อหือช้ากว่านิดเดียว
พี่นนท์พี่นนท์แทงมันดินี่เออเฮ้ยแล้วกูคุมปั้นนี่ไม่มีใครมาคุมกูเลยเหรอวะ
ไปดิไปดิไปดิ
ทำไม
เฮ้ยไหวดิไหวดิ
เป็นไรอ่ะ
เออ
ไหวดิ
แจ้โอ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยหมอไม่อยู่ตรงไหนวะ
เกิดหมอหน่อยดิเกิดหมอนอกหน่อยดิ
โอ้ย
ด่วน
เอานอกใช่ไหม
โอ้ยเฮียไม่ได้ละเมื่อกี้มันเกิดได้ไงตอนนี้ไม่รู้เกิดได้ปะเนี่ย
มีคอสมาเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
เกิดกูเกิดกูเกิดเกิดให้แล้ว
เกิดวะ
เกิดได้เกิดได้เกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
มาดิ ตรงปั้นมันเนี่ยตรงปั้นมันเนี่ยเฮ้ย
แกอยู่พี่ไม้แกอยู่
แต่ ทำแดงดู เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ก่อนไปบอกก่อนดิไอ้เฮียไม่ใช่ถึงแล้วค่อยบอก
เกมเอาไอ้สัตว์โอ้โหจุ่มเลยเหี้ยไอ้เกมไอ้สัตว์เอา
โอ้โห
แบง ความจริงอมตะพี่
ดู ตีต่อไอ้เกมทวน
พีทแดงยัง
จนได้
ยัง
เออหมอพี่ยังไม่ตายพี่แดงละ
ตายตายพี่
พี่ดิมแก้แล้วพี่ดิม
ลวงมายากี ตายซ้ายสัตว์โง่
ไอ้หมอยดิพีทเตะมันสวยนั่นแหละไปปั้นมันต่อมา
ตายแล้ว
มาบ้านก็ได้
ปั้นนี่มาปั้นนี่ มาปั้นนี่เฮียปั้นแห้งเลยดิ
เอาเลยเอาดิปั่นแห้งไอ้สัตว์เอาดิเอาดิ
มาดินาคาเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
สวยพี่นนท์
วิ่งกันแต่หมอไอ้สัตว์
โอ๊ย ไม่ค่อยจะแก้เลย โคยเอ๊ย
เติ้ลสัตว์ตาย
เฮ้ยปั้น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 
โอ้โหอ่ะปก
Maakham มะขามมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว
เผาส้มโอ
เตะแม่งไป49,000แล้วเย็ดแหม
ไอโยหัวยิ้ว มาดิไอ้สัตว์ ร้อยทรง104เลยไอ้เฮียกูอยากเจอ400 ซีซีอ่ะ
แกแล้ว Maakham
พี่อะ
โอ้โฮ
โอ้โหอึดมาก
ประตูบ่ได้
แต่ผมไม่มี
ซ้ำซ้ำ
ผมไม่มีลูกแก้ว
หมดแล้วแก้หมดแล้ว แก้หมดแล้ว
บ้าบอคอแตก
เล่นกัน
โอ้โหไม่โดนเลย
เออ พี่ไม้เดินหนีผมเห็น
ไม่ได้เดินหนีแทงอยู่เมื่อกี้ไอพี่มึงหันมาเตะมันนี่สัตว์ตรงกับ
ผมเห็น
ก็มันยังเตะไม่ได้มันยังมาตายอยู่ไงก็เลยไม่ได้เตะมัน
พันเนี่ย เฮ้ยเนี่ยไอ้บอมเนี่ยมาดิมาดิไอ้เกมมึงตีมันดิ
หยุดของเอามันไม่ลง
มาดิดิมาไฟเลยสัตว์เหี้ย
ไปแล้ว Maakham อ่ะ
เอ้ย
เล่นเหี้ย
อยู่นี่ครับ
ไอ้เหี้ยหมอในบ้านไอ้เหี้ยแม่งรอเฝ้าหมอในบ้านเลยวะ
อ้อมอ้อม
เหี้ยโป้โง่
มาดิเหี้ยไอ้โง่บอมไอ้สัตว์สั่งของกูแล้วบิดกูไอ้เย็ดแม่
ไป
โย มันไม่ตีปั้นกันเหรอพี่วาย
มันตีได้เหรอ
โอ้
โอ้ตีสิบสอง
เอ้าเดินหนีไปไหนแล้ว
เอา
ตาย
ไอ้เหี้ยติด12
โอ้ยโดนที่สองสัตว์อะไรแกดู
แย่แล้วพี่ตูน <laughs> เกือบกดหัวไม่ทัน
เปลือกมาเปลือกเหมือน
หมด
สหายเหี้ยสหายขึ้นกี่โมง
โอ้ถอน
อะไรอะทอนยากิกันหมดดงเลยเหรอน่ะ โอ้โหไม่ทันว่ะ
เอ้ยพิษดิ
ตอนนี้แหละ
ยิงไปแล้วถึงไหมไม่รู้
โอ้โหยืน
มาดิไอ้นุยไอ้นุยไอ้นุย ไอ้เหี้ยชื่อเหมือนวัวแถวบ้านเลยไอ้นุยไอ้สัตว์
ไอ้หนุ่มทรงคิง
จะว่าควายก็ได้นะ
อ่าลูกแก้ว
ไป
หมอหน่อย
หมดอีก
ไปกำลังหาย
ครับหมอหน่อยครับ
แล้ว
ไอ้ดู ไอ้เก็บมันไอ้เก็บไอ้ซัดไอ้เก็บมันเว้ย
ปั่นอยู่พี่
ไอ้นุย ไอ้นุย
โอ้ถอน
ไอ้นุย
แข่งยากี่ด้วยมึงตายกูตายเปล่าไรพายด้วยไม่ตายแต่กูตายก่อน
ไอเกมพีทหมอด้วย
เออแดงหมดพอดีเหมือนกัน
นอกเหรอ
นอกนอกนอก
นอน
นอกไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย ตายละ
แข็งไปดิ วิ่งด็อกด็อกมานินเนี่ยตาย
มาดิ
ตาย ตายตายให้หมด
พี่เกิดหมอชิดบันไดหน่อย
มานี่ดิมาปั่นดิมาปั่นนี่
ครับ
คงกระพันไอ้สัตว์คงกระพันไอ้เหี้ย
ไอ
เกิดหมอชิดบันไดหน่อย
ยาป่าจะหมดนะ
มาที่แปลง
แสง42
ไอ้สัตว์เอ้ยหนี
ไม่ตาม
เอ้ยลำโพงอ้าวไอเหี้ยหลาม
ที่นี่โง่
มาดิไอ้สัตว์บอม
เฮ้ย
เหี้ยแดงเลย
บอมพี่แก้แล้ว
ขอบคุณครับ
มาดิ มาดีดี
เฮียนี่โง่
โอ้
มาดี
กดติ๊กเกอร์ใส่เขาแล้วก็ตาย
นั่นแหละแล้วเขาก็มาบ่นว่า
เอ้ยไม่โดน
แต่ติ๊กเกอร์
หนุ่ย
ไปไหนละไอ้บอมไอ้สัตว์
อ่ะแล้วกูกดป่าหญิงไปให้ไข่วะเนี่ย
สักคนเนี่ยแหละพี่ ผมก็เป็นประจ
คนที่เป็นหญิง ไม่ใช่สักคนที่เป็นชาย
ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง
พีทเอ้า
ไม่ใช่ผมแน่นอน
มึงไม่ตีปั้นกันแล้วเหรอ กูแทงสุด
พีทโอ้โหทิ้งกันอย่างนี้
ไม่ต้องพูดยิงไม่โดนสักที แม่
โอ้ยเหี้ย หน้าหงายเลยสัตว์
แกกูซื้อ
ไหนวะ
กูรับจบหมด
เฮ้ยบวกสอง
จะมาบิงใส่ทำทงทำเท่ควายกูเล่นมาก่อน
พี่ไม้แกอยู่
โอ้โหช้าไปนิดนึง
พี่ดิมแล้วไม่เรียกอ้าว
แข่งพี่
ผมแบบแข่งไอ้สัตว์เอ้ย
เป็นพินจ้าวันนี้
เอาล่ะ กันนกหรือตลกไอ้สัตว์ไอ้ขี้ข้า
พันกวางอะไรมันนิ่มจังวะยิงไป80,000น่ะ
ท่อนอ้าวท่อนมีคนท่อน
เต้โอ้โห ตายกระท้อน
ยามยิงมันแม่นน้อย
นี่ไง มันบวก12แล้วจะรออะไรเรา
นี่แน่
แทงสิ
กนกไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหหมอทันไหมเนี่ย
แม่งเอ้ยกระท้อน ติดมาตา
แล้วพี่
ได้ตัวเดียวเอง ใครได้ไปเงียบเลยนะ
อี
ช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
อี
มาช่วยแล้ว
นั่นนะคนที่ได้อีอยู่นะ
ปล่อยมา
พี่ข้างหลังพี่ข้างหลัง
เอาวิ่งกูไม่มี
มีหมอนอกเอามีอยู่ตัวหนึ่ง
โอ้โห
ไม่ฮิว
พี่ยืนมองผมตายอะพี่ผมเห็นเมื่อกี้
แดงกระพริบนะแต่ว่าวงฟ้ามันเพียบเลย
คลิป ผมตาย
มาดิเฮ้ยเอ้ยเป็นไงแล้วไอ้ซอสไอ้นุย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 มาไอ้บอม
ไปพี่ตีมัน
ไอ้บอม
เออผมแก้ให้ทีนึง
ไอ้บอม
เออผมแก้ให้อีกทีอ่ะ
เอาหมอทำแดงหน่อยครับแดงสุดท้าย
มาที่ขุนพ้นมาดิ104
หมอกูหลุดวอลอีกแล้วไอ้ปอม
แย่เนี่ยหลุดทุกวอลเลยเนี่ยปอมเนี่ย
วอลมันเกินเลยพี่
ปอมแทงมัน
โอ้ย
คลิกเมาไม่โดน
ทีไว้เหี้ยแทงตอนกูตาย
คลิกเมาโดนจบแล้วเมื่อกี้
แล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
คนละตีอ่ะก็จะมานแก้ให้
คนละตี้ยังไงวะผมก็อยู่ตี้พี่ปะเนี่ย
เอาเหรอเออลืมแหละ sorry
ไอ้เหี้ยกูไล่แทงมะเฟืองก่อนไอ้สัตว์ถล่นนักไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูพิษไม่ติดเฮ้ยลูกแก้วขึ้น5ลูกเต็ม
โอ้โห
เฮ้ยทำไมพิษใครไม่ติดแล้ววะ
ไป40,000
เออดีตูนมาทัน
แทงไอ้สัตว์กูแทง
หมาตัวนี้อย่าไปกลัวมันไอ้สัตว์
กูไม่เล่นแล้วเด็ก
มีค่าให้กูนี่
ไอ้สัตว์พี่อาร์มวิ่งมานี่
สะท้อนไปแล้ว
สัตว์ไปดินี่เหี้ยแม่ง1 รุม 4มาดิ
เฮ้ยหันมาพี่ข้างหลังเลยเฮ้ยโอ้โห
หมอสำคัญกว่าพี่เราไม่สบายต้องรีบไปหาหมอพี่นนท์ผมขอ
สะท้อนอีกแล้ว
เคลียร์ค่ะ
ไอ้นุยไอ้นุยไอ้เหี้ยไอ้นุยไอ้นุย
เคลียร์หมดค่ะ
ยาเบนเขียวทำไมมันไม่ตายตายแล้วที
หลามเคลียร์จ้า
ไอ้นุยไอ้นุย
เตะแม่งก่อน
ไอ้นุยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่กินหลักไปตีไก่ไม่ตีปั้น
โอ้ลูกแก้วกู
มือสองตายไปหน่อยไม่ตาย
มีลูกแก้วกูไม่มีลูกแก้ว
โอ้ยเฮียโดนลินอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูไม่มีลูกแก้วกูมีแล้ว
ได้พี่ไป10 ทีที่
ได้ทีเดียวเท่านั้นนะผมอะบัง
กลางแข็ง
เลย
หูตัวสอง
อีตี้วยากิโอ้
โอ้ย
เก็บหมดอะบ้านอะมาอีกดีฮะ
30 วิ
ไอ้เฮียโดนพิษและโดนพิษอีก
นี่แน่
สัตว์เอ้ยโดนเต่ามาเฟืองคูณ
ไอ้นุยไอ้นุยไอ้สัตว์กูจองไอ้พีทกูจอง
10 วิเอาใครทำอะไรก็ทำ
โอ้ยเฮียกูบอกกูจองไอ้นุยไอ้สัตว์มึงเนี่ย
เติม
รู้จักแต่หนุ่มทรงเช้งไง
รู้จักไอ้นุยไว้เฮีย
ตายปิดท้ายไปเฮีย
หนุ่ยที่อยู่รายการโหนกระแสวะพี่
นั่
นไอ้หนุ่ม
เอ้ย
มีแต่พวกใต้ตีนว่ะ
เอ้ย
พี่ลีบอกไปดิ